ประวัติความเป็นมา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย เดิมชื่อว่าโรงเรียนเกษตรกรรมสุโขทัย จึงเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมแห่งหนึ่งที่ถูกจัดตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการดังกล่าว โรงเรียนเกษตรกรรมสุโขทัย อยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่สี่ ถนนจรดวิถีทอง ตรงข้ามวัดคุ้งวารีเลขที่ สิบหก หมู่ เจ็ด ตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ แปดร้อยสามสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวา เดิมเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์และทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ เริ่มลงมือก่อสร้างอาคารหลังแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ และเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มในฤดูน้ำหลาก น้ำจากแม่น้ำยมจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ทั้งผืน ในงบปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คณะผู้บริหาร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย นายนิมิตอาศัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย นายนฤชา ลิ่มภูสิทธิ์เจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายเสนาะบัวผัน รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสยามน นิติพงษ์สุวรรณ ครูทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายปราสาทจุลพวก ครูทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา อกทหน่วยสุโขทัย หรือชื่อเต็มว่า องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระนามเดิมว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
สรรสร้างศึกษา เพื่ออาชีพแห่งเรา
คำขวัญ อกท องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คือ เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม ภาษาอังกฤษ Learning to do Doing to learn Earning to live Living to serve
พวกเราเกษตรกรในอนาคต ยึดมั่นร่วมใจกันสรรสร้างศึกษา เพื่ออาชีพแห่งเราทุกคน ก้าวหน้างานหนักทุกคราวิวัน ต่างรวมใจกันมันทำทุกทางไปหาวิชาเพื่อหวังทางสร้างตน อีกเรานำไปรับใช้สังคม นำพ้นปวงชนเกษตรไทยยงยืน
พวกเราวสทลูกพระพิรุณ สร้างคุณคุณูปการเพื่อแผ่นดิน สถาบันยึดมั่นตราบชีวิน มิตรภาพไม่สิ้นถิ่นฐานศรัทธา ความรู้ดีทักษะเด่นเน้นคุณธรรม นำสังคมเจริญตามเจตนา เกษตรและเทคโนโลยีเพียงศึกษา คือวิชานำพาปัญญาชน เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม พวกเราวสทรุ่งพระพิรุณ สำนึกคุณสถาบันไม่เสื่อมคลาย วิชาชีพหล่อเลี้ยงจนชีพวายเกษตรสุโขทัยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา